สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องขาเลาะ ชาแนล คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิพามาเก็บเห็ดกันเนาะค่ะ ไปลุ้นกันเลยค่ะว่าสิได้บ่ไปเบิ่งกันเลยจ้า
ไปเบิ่งเลยครับ พอแล้วครับ ดอกหนึ่ง เห็ดไข่ครับ ดอกงามเลย ข้างทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หากินแต่นำข้างทางนี่ล่ะ <laughs> เนาะค่ะ ลุ้นกันเลยจ้า อืมอืม
ไข่เนาะครับเนาะ ดอกบานหมดแล้วครับ
ก็มาพ้อแล้วเนาะค่ะเห็ดไข่ ดอกกำลังงามเลย ค่ะแบบนี้
ไม่มีเทาอยู่ มันมากเสมออยู่ก็ได้
นี่ค่ะ ลุ้นกันต่อเลยค่ะ
นี่เนาะครับเนาะพี่น้อง เห็ดไข่ครับ มันบานเนาะครับเนาะ
จากย่างมาอีกพักหนึ่งก็พ้ออีกแล้วเนาะค่ะ ดอกหนึ่งมื้อนี้เห็ดเกิดห่างๆ
มันบ่หลายครับ นี่ครับเนาะดอกหนึ่ง ไข่ครับ ครับดอกหนึ่ง ไข่ครับ ดอกบ่ใหญ่ดอกครับ เห็ดไข่หน่อยพี่น้องเอ้ย ดอกไหม พี่น้องปล่อยแล้วพี่น้อง ดอกงามไหมครับดอกนี้ ครับดอกนึง จุ่มครับ ดอกงามไหมครับแต่ว่ามันดอกหน่อยจังหน่อยเนาะ พอแล้วครับเนาะ
เห็ดกอเนาะค่ะ
กอที่ละมาดครับ นี่นะ
คืออยู่ในเห็นไหมแบบ
เป็นว่าบานดอกนี้ เป็นจุ่มมันดอกนี้
อืม
เห็ดกอครับ ดอกนี้ครับ
แบบนี้
ดอกนี้
นะคะ
หลายครับมูนี่ หาดอกอีกครับ
นะคะดอก
พอแล้วครับดอกนึงครับ อยู่ทั้งนี้ครับดอกนึง โอ้ย
อ่ะเจาะละ
แรง ดอกงามมาไหนครับ งดงามฝนมาตกครับ ครับดอกนึง งามไหมครับดอกนี้ พอแล้วครับเนาะดอกจูมงามๆเลยครับ
ค่ะดอกนึง
<laughs> ดอกหนึ่งบานแล้วครับ เท่าแหน่จังหน่อย
มาจักหน่อยเดี๋ยวเฒ่าคักละ
บ่น้อยนะหลายเติบ พอได้กินอยู่ครับ
ถอยแล้วเนาะค่ะสองดอก
สองดอกแล้วครับ จุ่มบักก้ามเลยครับกับ บานนี้ดอกนึง
ตัดขาบ่เข้า
ก่อให้เถิงนะครับเนาะ ดอกเดียวครับ <laughs> เห็ดเผิ่ง ปล่อยแล้วนะครับเนาะ เห็ดกอขาวครับ อันนี้คือเห็ดเผิ่งหยัง
เพิ่งดำ
เห็ดเผิ่งดำ เอาอยู่บ่
บ่
บ่กินแล้วครับเห็ดเผิ่งอันนี้
ถอยแล้วเนาะค่ะ ฝนบ่ตกใส่แต่ลิตนค่ะดอกเห็ดก็ได้ ดอกน้อยๆออกแต่ ว่าพอเห็ดปวกเนาะค่ะเห็ดปวกตาบ
ขอให้ปวกตาบครับ
ค่ะดอกนี้
นี่ครับดอกหนึ่ง จุ่มๆเลยครับ <laughs> โอ้ดอกเห็ด <laughs> ดอกใหญ่เลยครับ
นี่ค่ะ
ปล่อยแล้วนะครับเนาะ ให้น้ำหมากครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หมานี่เนาะค่ะเห็ดปวกเห็ดกอ เห็ดไข่เห็ดเผิ่งเห็ดรวมค่ะ
เห็ด เห็ดเผิง นี่คือเห็ดครับ
เบิ่งดอกเห็ดนี่ล่ะแต่อ่อนซ้อนค่ะ
โอ้ดอกเห็ดไหม
ดอกใหญ่ค่ะ
มันใหญ่เลยครับ มีหลายดอกกว่านี้ก็สิดีอยู่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ